สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ มาฮอดจอดถึงแล้ว อันนี้มาดามซอนะฮะซอซอเบียร์นะฮะมามาเช็คงานนะฮะอุ้ยนี่พักอันนี้ไหมที่เขาไปลวกกินนั่นอยุกรุงเทพไหม
เออ โอ๊ย
อีหลีได้นี่
มันหยอดตดมันหน่อยก็ดี
พักเอียงนี่เขาเอียง
ผมหน่อยก็ผมใหญ่
เออพักหม
แต่ผมหน่อยมันก็หน่อยได้มันสั่น
ซอเบียร์บอกว่า
บอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอ
เอา บอกว่าน้องเบียร์บอกว่าจะให้สร้างวัดแล้วก็ขุดหลุมเลยท่านว่า
คุณลุมไปโหลดแล้ว
อ่า
เพราะว่าถ้าเรายกวันที่แปดเพื่อวันที่เจ็ดเพื่อเราอยากเฮ็ดงานแม่นบ่เพื่อเรา
วันที่เจ็ดบ่มีงาน
อ๋อเหรอ
เจ็ดแปดเก้าไม่มีงาน
วันที่แปด
แต่ว่าวันที่แปดมีงาน
วันที่แปดมีงานแต่ว่าเราเราไม่ไม่ได้ไป
ไม่ไป เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิจ้างหมอลำซิ่งมาลง
เราก็เสียประมาณนี้นะใช่ให้มาบัตรให้มันเหลือกันหมดแล้ว
เอาเอายามมาพี่เล่นบ่
ค่ะแม่น
อืม เอาที่หนูแบบว่านี่เลย แบบก็คือหลัก อันนี้คือหนามันเนาะยืนบ่ให้ฮอดนี่ฮอดเส้นเฮาอยู่นี่ฮอดตกเสาเส้นออกเตียวมาพี่
ไอ้ยืดอย่างนี้
อืม
สิเป็นประมาณนี้แหละค่ะ
โอ้ห้องใหญ่อยู่เดะเตียงนอนอยู่นั่น
แต่ว่าปกติมันสิลบๆอันนี้แต่ว่าทางเขาเราว่าสิเฮ็ดหม้องนี้แต่ว่ามันบ่ทันแล้ว
นอกจากว่าเราสิม้างหม้องนี้ออกแล้วก็ถมดิน
อืม
ถมดินมาแล้วก็สิเป็นทางเข้าหม้องนี้พอดี
อืม
เอารถเข้ามาก็ได้
แต่ว่าอันนี้ต้องเฮ็ดทีหลังทางเข้า
แม่นทีหลัง
ผู้ใดมาปลูกอิหยัง
ยาย เสียบมัน เลาผู้เฒ่าเนาะสูเลาก็เฮ็ดตามผู้เฒ่าหั้นล่ะ
อืม ฮะ มันกว้างอยู่ประมาณนี้แหละนี่
กว้างแล้ว นี่ หม้องนี้ ไปนี่อีก
อันนี้มันเฉียงมันบ่ล่ะ
แม่นมันเฉียง
ใส่ก็ต้องย้ำมาจั่งซี้
เอามาพี่บ่
ตอนนี้นะมองไอ้ยืนก็นี่อันนี้มันก็สิโอ้ย
มันก็สิไปพู้นพู้น
ยับ
นี่ ข้างข้างก็สิว่าง โอ้ห้องใหญ่อยู่เดะคันว่าไปอยู่นั่นแล้วยืนอยู่นั่นมึง อันนี้เป็นห้องเรานี่ แล้วนั่นเป็นห้องน้ำข้างหลัง
ครัวอันนี้ก็สิเป็นห้องโถง
โอ้ใหญ่อยู่เดะ
นั่นทุกคนทางเข้าไม่ได้อยู่ทางนี้นะ
บ่ได้อยู่ตรงนี้เด้อทางเข้า
เนี่ย
อยู่พู้น
อยู่ทางกลางหม้องหกๆเพิ่นเดี๋ยวเขาเคลียร์ทีหลัง
หม้องรกรก เดี๋ยวจะมาเฮ็ดทีหลัง
เพราะว่าถ้ามันเอาหม้องนี้ถ้าเอาไปทางเขาหม้องนี้อะหม้องนี้สิแคบ มันสิสร้างเรือนบ่ได้เพราะว่ามันต้องสร้างเรือนให้น้องอีกหลังหนึ่ง
แม่น อืม มันบ่ได้เฮ็ดง่ายดอก มันก็สิแปลนไปโดนเติบอยู่ดอก
อืมมันก็ใส่กันไปเฮ็ด
แม่น สุดท้ายแล้วก็อยู่นำกันซะก่อน เรือนหลังนี้ก็อยู่ได้ เรือนหลังนั้นก็อยู่ได้ ไก่แลกไก่ขายก็ขาย อันนี้คือเท่าไหร่นะ กี่ตารางวาก่อ
บ่ทันวัดก็ยังว่ารอเขาเจ้ามาวัด
จำได้บ่ บ่แม่นพื้นที่หม้องนี้แหมที่เราไปซื้อตอนนั้น
ห้าสิบสี่หรือเปล่า
แม่นบ่
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่ติ
ห้าสิบสี่หรือหกสิบสี่วะ
หกสิบสี่ตารางวา จำได้อะ หกสิบสี่
ก็สิอันนี้อันนี้ก็สิเป็นเป็นห้องโถง
อืม
เป็นห้องโถงนี่ก็สิเป็นห้องน้อยน้อย
คือว่าเนาะ เวลาก็บ่มี เรา ตอนนี้เราอยู่ อยู่ในช่วงที่เรากำลังออกงานนำนะ
อืม
เออ เราอยู่ในช่วงที่ออกงานอยู่ เออ คันกูบ่เว้าคืนนี้ก็สิบ่มีผู้ใดมาขายของแหล้วเนาะ เออ ตาหน่ายเนาะ เสียงดังว่อนว่อนเข้าชีพข้อยเบิดเลย
ดีบ่ดีอาจสิได้หยับขึ้นอีกจักหน่อยอยู่ดอก
อิหยัง
เพราะว่าถ้ามันมันสิชิด
เออ เดี๋ยว มันสิฮอดพู้นอยู่บ่
แต่เบิ่งด่วนเดี๋ยวเพิ่นตอกหลัก
อืม ให้เพิ่นตอกหลัก
ก็สิได้ใส่เสาจักต้นเพราะว่าช่างยังไม่อยู่นะทุกคนตอนนี้ช่าง
ช่างกำลังไป อั่น กลมันอยู่
ช่างไปเกินมัน
ช่างไปกลมันอยู่
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
ยามเที่ยงมันจั่งสิมา
ห้องหนึ่งแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวเป็นไงแต่ว่าแต่ว่าอันอันให้เป็นโครงแล้วก่อนจะมาเฮ็ดทางหลัง
เฮ็ดจั่งใด จะเฮ็ดอิหยัง
เฮ็ดหัว
ฮะ
เฮ็ดหัว
รั้วแบบใด
มันไม่เฮ็ดหัวต่อกับตัวนี้
เอาติ เราสิเฮ็ดได้บ่ล่ะ
บ่รู้บ่เฮ็ดบ่ได้ก็บ่ได้เฮ็ด
มันเฮ็ดบ่ได้เดะ มันแคบ นอกจากว่าเราสิใช้เหล็ก เราตั้งเสาแล้วแม่นบ่ เราก็เอาเหล็กกาดเอา
นี่บ่ได้ใช้บ่ได้เฮ็ด
อืม ถ้าแม่นเอาปูนจั่งซี้มันช่างเขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่ามันก่ออิฐบ่ได้
ต้นมะกรูดคืองามจัง
เนาะ เขียวอึมครึมอยู่เดะ
เออเพิ่นตัดอันนั้นออกจะตัดหางออก
แม่นเขาตัดยอดออกมื้อที่เราเฮ็ดนั่น
ที่แรกที่แรกมันสูงโพด แล้วอันนี้ก็สิเป็นมุม
อันนี้มะกรูดเรานะ
มุมปลูกผักน้อยน้อยสวนน้อยน้อยของเรา
อันนี้เอาไว้บ่นี่
เอาไว้อยู่ มันบ่ได้เฮ็ดมาฮอดพี้ดอก
บ่มันถูกหลังคาเรือนเพิ่น
เราก็เฮ็ด เราก็ตัดให้มันออกสั้นสั้นนี่ตัดนี่มันก็ปลงใหม่น้อยน้อยบ่ต้องให้มันสูงแต่หญ้าเลาเสียดายซื่อเลยบ่ตัด
ติ
อือ สิตัดมันเฮ็ดหยังพะนะ
<laughs>
เราตัดรู้เลยว่าเราตัดออกมันก็สิปลงใหม่นำหญ้า
แม่นบ่ มันก็สิเป็นต้นเอาะเปาะน้อยน้อยแม่นบ่
เออมันก็สิต้นน้อยน้อยอย่างนั้นมันก็สิเป็นอย่างนั้น
มันสิเป็นน่ารักแม่นบ่
อืม
แต่ว่ามันคือ คือดกแท้วะ
บ่แล้ว
ดก
เนี่ยเราก็ตัดหญ้ามันออกเอาไว้หญ้า
นี่นี่ อั่นเอา เอาหน่วยมันกับใบมันไปไว้เทิงรถ มันสิดับกลิ่นได้
เนี่ย เราก็ตัดหญ้ามันออกเลย
เออ
เอาเหลือไว้ง่าเดียวก็ได้มันปลงพอดี
เออ แม่นอยู่
ว่าหญ้ามันเสียดายตัดเลยตัดตัดเลย
<laughs> การลักตัดบ่
มันเสียดายแหม เราเฮ็ดหยังเรียบร้อยเราก็สิมีทางย่างหน่อยหนึ่ง
เออ
พอได้ย่างได้เป็นหม้องตากผ้าตากหยังจั่งซี้นะ
ก็
มันจริงจริงมันไม่ได้หลังใหญ่นะ มันมันจะหลังใหญ่แต่มันไม่ได้หลังใหญ่หรอก พื้นที่มันส่ำนี้หนึ่ง ห้า ห้าสิบหก หกสิบสี่
หกสิบสี่ตารางวา
เออ ห้าสิบสี่หกสิบสี่บ่หลายเดะ
อืม
อืม พออยู่
นี่ล่ะเขาเอิ้นหาเงินมาสร้างเรือนน่ะช่วงนี้ รอแค่เวลา เดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ อยู่บ้านเบิดมื้อ
เพราะว่าอันนี้ว่าเราเปลี่ยนโฉนด
หยังเกาะ
ไงไว้เปลี่ยนโฉนดก่อน
เออ เปลี่ยนโฉนดจั่งว่ากันหม้อง ตอนนี้เราทำแค่ตรงนี้ก่อน
ใช่ ทางเข้าเราไว้ทีหลังเพราะว่าสิลาดปูนแม่นเบิดนี่
อืม
งานเปลี่ยนทำความสะอาด
ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ พ้อกันคลิปต่อไป ครับ สวัสดีครับ